สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ช่องเดิมเนาะ PT.B13 นะครับน้องๆ โอ้ยพี่เข้ามา obby อันเนี้ยนะ คือคนเยอะมากๆเลยนะ แล้วเราสามารถมันพี่เห็นที่ตัวเขากดคำว่าโทสประมาณนี้มั้งโทสหรือโทหรืออะไรเห็นปะเนี่ย ก็คือเราสามารถดูเขาเล่นได้ ก็พี่ก็เคยเพิ่งจะเคยเจอเนี่ยนะ คือเราก็ยังไม่รู้เนี่ยว่ามันแบบอะไรแต่คนเล่นเยอะมากเลยนะ ดูวิ่ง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  วิ่งอ้าวทำไมตัวแตกกันล่ะ มียืน อ๋อ พี่รู้แล้ว คือ map เนี้ยพี่จะบอกก่อนมันเป็น map งูหนีงูจากพีระมิดครับ ซึ่งพี่ก็ไม่เข้าใจนะว่ามันจะหนีงูตั้งแต่นาทีแรกเดี๋ยวดูใช่หรือเปล่าน่าใช่จริงๆด้วยไปแล้ววิ่ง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 คือคนเล่นเยอะเห็นไหมน้องๆดูเอานะว่าเยอะมากนะอ้าวแล้วทำไมถึงตัวแตกอ๋อ พี่รู้แล้วคือฉากแต่ละฉากของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงพอมันเข้าพอตอนมันวิ่งมามันก็จะมีงูของแต่ละคนซึ่งมันเนี่ยเห็นปะแสดงว่ากระโดดไม่ทันงูอุ้ยอุ้ย ใช่เหรอปากงูไล่พี่มาขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแสดงว่างูวิ่งเร็วมากนะครับน้องๆ ไปงั้นแล้วไปดูพี่จะวิ่งทันไหมเนี่ยแต่มันก็ไม่มีอะไรขวางพี่แล้วนะอันนี้วิ่งเร็วนี่ก็คือเป็นเกมของเขาอยู่แล้วนะที่เขาวิ่งเร็วอยู่แล้วนะ อ่ะโอเคน่าจะพ้นแล้วไหมดูโอเคครับ ใช่โอ้โห สวยนะ ดูพีระมิดเห็นไหมดูพีระมิดเห็นไหม สวยไหมสวยเนาะ ทำละเอียดดีครับเนียนดีสวยดีนะอย่างนี้นะกริปเลยกริปเลย ชอบเลยแบบนี้ ภาพสวย พี่ถือว่าเป็น map น่าเล่น map หนึ่งเลยดีกว่าเพราะว่าเราเข้ามาเราเจอแบบคนเล่นเยอะเห็นป่ะคือแรกๆเมื่อกี้นะคือทุกคนเห็นไหมว่าคือผู้คนเล่นเยอะมากนะครับแล้ว map คือแบบละเอียดด้วยสวยด้วยพี่รู้สึกว่าโอเคนะสำหรับ map นี้นะแนะนำอันนี้แนะนำเลยแต่ว่า ยังไม่รู้นะว่าฉากจะเป็นยังไง เอาจริงๆแล้วอะครับ ถ้า obby ไม่ได้ยากมาก พี่รู้สึกว่า คือน้องๆหลายๆคนก็จะเข้ามาเล่นนะแล้วก็ map สวยคือแบบ วิ่งหนีงูเมื่อกี้นี่โอ้โหคนเยอะมากเลยนะเห็นปะเริ่มแรกเนาะแต่พอมาตรงนี้แล้วยังไม่เจอคนเลยนะอ้าวโยกยังไงอะ เดี๋ยวก่อนพี่หมุนก่อนอ๋อโอเคต้องเดินเข้าไปก่อนนะครับน้องๆแล้วค่อยกดโยกดูนะ ละเอียดดีนะเกมนี้ ดูแล้วเดี๋ยวดูซิว่ามันจะยากแค่ไหนนะว่ามันจะมีตรงส่วนไหนยากเจอคนแล้วครับหนึ่งคนไปเราวิ่งมีเพื่อนแล้ววิ่งตามก่อนวิ่งตามเพื่อนก่อน ไปบางทีพี่ก็กากกว่าเขาเนาะพอกากกว่าเขาเสร็จพี่ก็วิ่งตามเขาไม่ทันเนาะเขาก็ไปก่อนเนาะ ฮะ อันนี้อ๋อกระโดดหลบหินน้องๆโอ้ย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  เกือบไม่ทัน อ่ะ อึ๊บ โอ้โหอย่างเซียนครับ ชื่ออะไรนะริวใช่ไหมริว เอาเนี่ย สาเหตุที่กระโดดไม่ติดเนี่ยพี่ตลอด แล้วต้องเป็นทุกทีเลยนะ ไม่เข้าใจจริงๆมันจะผ่านไหมล่ะตรงเนี้ย อ๋อยังอยู่ครับอันนี้ชื่ออะไรเนี่ย วิลลาตินเหรอ อ้าว ยืนบนราวเหล็กก็รอดเหรอเนี่ย อ้าวเอาอย่างนี้เราก็ยืนบนราวเหล็กก็จบแล้วน้องๆครับ อ้าว นี่แหละปัญหาเลยราวเหล็กนี่แหละ ปัญหาเลย ไอ้กระโดดเลยราวเหล็กนี่แหละปัญหาชีวิต ดูสิว่าพี่จะผ่านนะตรงนี้ ใช้เวลานานหรือเปล่า มีเพื่อนอุ้ยมาหลายคนเลยนะครับน่าจะหลุดมาจากด่านงูมาแล้วอะเมื่อกี้เนี้ยเพราะว่าเมื่อกี้ต้องด่านงูนะเยอะมากอุ้ยอย่างนี้เราเดินขอบไปเลยนะ ไม่ต้องกระโดดซ้ายกระโดดขวาค่อยๆกระเดินกระดึ๊บอุ้ยเกือบล่วงเกือบล่วง แล้วก็เดินเดินเลาะขอบของเราไปเนี่ยเนาะ เดินเลาะขอบเดินเลาะขอบเดินเลาะขอบ เดินเลาะขอบไปไป เดินเลาะขอบ ยังไงต่อเรากระโดดขึ้นขอบได้ไหมขึ้นทันไหม โอเคน่าจะผ่านแล้วครับน้องๆ เพราะเดี๋ยวเราก็ เลาะขอบไปเรื่อยๆ ไปแล้วเว้ย วิ่งแล้วเว้ย เมื่อกี้ครับ มันโดนทับต่อหน้าต่อตาเลยเห็นปะ ไป ผ่านแล้วนะจ๊ะ อันนี้ โอเคครับเปิดท่อนะเปิดท่อลงไปเอ้ยมาถึงก็เจองูอีกแล้วอะไรเนี่ย <laughs> โอ้วิ่งวิ่งแล้ว วิ่ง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  โอ้โหระทึกตลอดเลยนะเปิดมาถึงเจองูเลยนะ ไม่เป็นไรแต่น่าจะไม่ได้ยากมากครับตรงนี้ โอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย โอ้โห เกือบกระโดดไม่ถึงนะน้องๆตรงนี้นะต้องกระโดดดีๆนะครับเอาให้สุดเลยนะ อ่ะอันนี้ กระโดดอ้าวแล้วพี่ตายได้ไงล่ะเอ้าดูดิ เกม คืออะไรอะครับน้องๆน้องๆเห็นปะ เอาอยู่ดีพี่ก็ตายเฉยเลยเมื่อกี้ คืออะไรงง ก็ไม่รู้เนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะอันนี้ก็ไม่เห็นตายไม่เห็นเป็นไร อ่ะฮะ อันนี้คือไงอ่ะเราต้องกระโดดอ้อมไปเหรอ อ่ะ เอาเรื่องนะเนี่ยไกลเอาเรื่องอยู่นะครับน้องๆกระโดดตั้งใจกระโดด ตั้งใจกระโดด อ้าวพี่น้องเอ้ยดูดิเนี่ยมันโดดขอบตรงนั้นมันก็ถึงกันแล้วนี่เรามากระโดดอะไรสักไกลอย่างนี้เชียว <laughs> โอ้ยดูมายืนเยาะเย้ยอีกนะ ไปละ เรารีบไปก่อน หรือว่ามันต้องมีมันสีไม่เหมือนกันนะหรือว่าเอามายืนเต้นเยาะเย้ยเนาะ วิลลาตินอะไรนี่คนนี้ที่เราเจอเมื่อตอนที่เรากระโดดไอ้ลูกหินกิ้งเมื่อกี้นะใช่ไหม ค่อยๆกระโดดไปค่อยๆกระโดดเฮ้ยพี่รู้สึกมันมีอะไรแปลกๆเฮ้ยกำแพงมันบีบน้องๆโอ้ยดีนะเรายังไม่ได้แบบพักนะก็กระโดดเรื่อยๆทันไหมเนี่ย สงสัยได้โดดมาอีกแล้วมั้งเนี่ยทันไหมเนี่ยโดดอีกทีดิโอ้โหรอดยังหวุดหวิดนะครับ พี่ก็ไม่ได้เอะใจนะว่ามันเฮ้ยเอาเรื่องนะด่านนี้นะแมปนี้นะเอาเรื่องนะครับ มีลูกเล่นเยอะแยะเลยนะ <coughs> น้องๆน่าจะชอบล่ะครับ อันนี้อะไรอีกเนี่ย มีถ้วยรางวัล เอาถ้วยรางวัลแล้วมันต้องมีตัวอะไรวิ่งไล่พี่อีกแน่เลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมมีอะไรมองก่อนมองซ้ายมองขวาก่อน ไอ้เราว่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเฮ้ยเอาอีกแล้ววิ่งแบบนี้อีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไม่รู้อะแล้วก็วิ่งกระโดด ไม่คิดชีวิตก่อนล่ะ ถ้ามันวิ่งแบบนี้แล้วมันต้องมีงูไล่อ้าวแล้วก็ไม่วิ่งแล้วอะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว มันต้องมีอะไรแน่เลยพี่ว่านะอ้าวมีโครงกระดูกนะครับ มีคนหลงอยู่ในเขาวงกตแล้วออกไม่ได้นะครับน้องๆ อ่าฮะแล้วอันนี้ ยังไงครับ อันนี้ ไม่รู้อ่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ อะไรวะ มีปากรูงูโผล่มาอีกแล้วไหมเนี่ย หรือเปล่า อ้าวมีคนตายอยู่ตรงนี้ไปแล้วเราวิ่งพอวิ่งแบบนี้มันต้องมีอะไรวิ่งตามแน่ไม่อยากมองข้างหลังอะวิ่งอย่างเดียว ภาพสวยนะครับน้องๆดูภูเขาดิ แต่เรานี่วิทยายุทธล้ำยุคมากเลยนะเราวิ่งบนน้ำนะเนี่ย อันนี้เราวิ่งบนน้ำนะครับนั่นน้องๆกระโดดลงมาปุ้มว่ายน้ำ อ้าวไม่ขึ้นอ่ะ อ๋อพี่กดเดินหน้าอยู่อ๋อต้องปล่อยครับปล่อยก่อนอ๋อห้ามกดเดินหน้าน้องๆแล้วมันจะบินขึ้นมาอ้าว จบแล้วครับน้องๆจะจบก็จบง่ายแบบนี้เลยเอาโอเคคลิปนี้พี่ก็ฝากไว้แค่นี้พี่บอกเลยว่าแมปนี้โอเคครับไม่ได้นานมากแล้วก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่นานมากแล้วก็ ไม่ได้ถึงกับไวมากอะไม่นานมากไม่ไวมากโอเคสนุกครับโอเคพี่ฝากติดตามด้วยนะครับน้องๆบ๊ายบายสวัสดีครับ